各位大德，大家好，欢迎大家来参加超度法会。今天是大佛日，我们来累积功德，把功德回向给历代祖先以及过世的亲戚朋友。虽然大家不方便来寺院，但你们每位还是爱修功德的。只要大家以法喜的心来参加线上法会，我们将会获得不可思议的功德。在大佛日修功德是一种续佛慧命，也是表达孝顺的一种方式。也就是说，虽然我们的历代祖先已经往生了，我们也可以把供养斋僧、诵经打坐等等所修过的功德回向给他们。
สวัสดีค่ะท่านสาธุชนทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีปุพพเปตพลี อุทิศบุญแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาออนซูมครั้งที่ 13 ค่ะ วันนี้วันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 1 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ นับเป็นโอกาสอันดีที่ทุกท่านได้มาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกนะคะ เพียงทุกท่านได้ส่งใจมาร่วมพิธีผ่านซูมด้วยความปลื้มปิติ บุญก็เกิดขึ้นอย่างมหาศาลเลยค่ะ การทำบุญในวันพระใหญ่เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และพวกเรายังได้แสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ บุพการีผู้มีพระคุณผู้ล่วงลับ เรียนเชิญทุกท่านได้นึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมา ไม่ว่าจะเป็นบุญถวายภัตตาหาร สวดมนต์นั่งสมาธิ จากนั้นค่ะก็นึกน้อมอุทิศบุญแด่หมู่ญาติค่ะ
现在，请各位大德诚心的向僧团三顶礼。
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
บูชาพระกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พร้อมกันนะ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโรมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
接下来是求五戒仪式，请各位双手合十。
ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าค่ะ
智者们都说，戒是诸善之基础，诸善之源头，而且是诸法之主。哪一位持戒清净，心净化了，就会戒恶行，使心情愉快、开朗、舒畅、清爽，就能走向涅槃之路。所以，请各位专心一起诵念求受五戒词。
บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่ายังลงมหาสมุทร คือนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำอาราธนาศีลห้า โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ
请各位专心一起诵念求受五戒词。
มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
接下来是超度法会。
ลำดับต่อไปเป็นพิธีปุพพเปตพลีค่ะ พรัมมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัดอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทัสตาปรชักขชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมัง ปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา พุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธรรมา อกุศล ธรรมาอัพยากตาธรรมากตเม มากุศลายสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลัง ตังอุปานังโหติโสมนาสสหคตญาณสัมปโยตังรูป รามนังวาสัทธารมนังวาคันธารมนังวารสารมนังวาโพธาภารมนังวาธรรมารมนังวายังยังวาปนาราปตสมิง
สมัยเย ปัส
โสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนาตสมิงสมัยเยอัญเยปิอติปติจสมุปนาอรูปิโนธรรม อิเมธรรมากุศลา ปัญจขันธา รูป ขันโท เวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณ ขันโทตถาคตโมรูป ขันโทยัง
กินเจโร
ปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชังตังวาปหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกาชังอภิสัญญูหิตวาอภิสังขิปิตวาอายังโวจติรูป ขันโท สังฆโห อาสังฆโหสังฆหิเตนะอาสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโย
เตนะสัม
ปโยตังอสังฆหิตัง ชะปัญญาติโย ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติ ลาอุคลปัญญาติกิตาวตาโบคลานังโบคลปัญญาติสมยวิโมโตอสมยวิโมโตโกปะ โมอโกปะธัมโม อิหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาคาโพอนุราคนาคาโพปุตุชโนโค
ตระ
ภพโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลทิโต
อระหะ
อรหัตายปฏิปันโน บุคโล อุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาติอามัน
ตาย
โยสัจจิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาตินะเหวังวาตา
เพ
อาชานาหิหิขหังหันติบุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนะเตนะวัตเรวาตา
เพ
โยสัจจิกาโทปรมาโทตโตโสบุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนะติมิชา เยเกจิกุสลา ธัมมาสพเพเตกุสลมูลาเยวาปนกุสลมูลาสพเพ
เตธัมมา
กุศลเยเกจิกุศล ธัมมาสพเพเตกุศลมูเลนะเอก
โม
ลาเยวาปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสพ เตธัมมากุศลา เหตุปัจจโย อารามณปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจ
ชาชาตปัจ
จโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย เจเจชิงต้าเจียเจียโซจูฝู ลำดับต่อไปให้พวกเราตั้งใจรับพรพระพร้อมกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ระโสยถา
สัพพิติโย
วิวันชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตระ โยสุขีทีขายุโกภวสาเพียน
โย
วิวันชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัน ตรายโยสุขีทีขายุโกภวสาเพียน
โย
วิวันชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเต
ภวัน
วันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวา
ทนาเสเล
สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขั ง พาลังอัฏฐาสิเม อากาสิเมยาติเมตาส
ขา
จะเมเปตานังทาคินังทาชาบุเพกตมนุ
สรัง
นะหิรุนังวาโสโก วายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัต
ทา
ยะเอวันติทันติยาตโยอายัญจะโคทาคินา
ทินนา
สังฆามิสุปฏิทิตาทิคาราตังหิตายาสถานะโสอุปกาปติ
โส
ยาติธรรมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานะพุท
ชาจกตา
อุลาลาภลัญจะภิกขุนมนุปทินังตุมเหหิบุญ
ยา
ปสุทังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพ
เท
วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส
ติ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
พเท
วตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสติภวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ
请各位大德诚心的向僧团三顶礼。
ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
今天护持回向功德的功德主名单如下：赖鸿军大德。
รายนามเจ้าภาพผู้ร่วมบุญพิธีปุพพเปตพลีประจำวันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 กัลยาณมิตรสุขเกษมไมตรีจิตสุพรรณานนท์ กัลยาณมิตรนันทนาเทียนเมธากุล กัลยาณมิตรจันยาคล่องแคล่ว แม่สำนวนทองสุข กัลยาณมิตรสุนันท์ชูไทย กัลยาณมิตรแอสแซ่เจ้า กัลยาณมิตรรัตนาวดีเชียงพร้อมด้วยกัลยาณมิตรอดิศักดิ์ชื่นสบาย และกัลยาณมิตรอภิญญาอายุสงครามค่ะ
今天的超度法会已圆满结束，请各位大德互相随喜功德。
พิธีปุพพเปตพลีในวันนี้ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ